สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาปราบศัตรูพืชนะ ด้วยน้ำหมักสับปะรดนะคะ แล้วก็ เป็นต้นวัชพืชที่เรา คิดว่ามันเป็นวัชพืชนะคะ แต่แล้วมันก็เป็น ต้นไม้วัชพืชที่ มีคุณสมบัติที่จะช่วยกำจัด แมลงเพลี้ยได้ด้วยนะ อันนี้เป็นใบสาบเสือนะเรียกใบสาบเสือต้นสาบเสือมีกลิ่นสาบ นะไล่มวลแมลงได้นะคะเพื่อนเนี่ยนะคะ กลิ่นเขาจะฉุนๆนั่นเพื่อนกลิ่นจะฉุนๆฉุนๆเหม็นๆนะเนี่ย แล้วพี่สิริก็จะนำมาผสมกับ น้ำที่เตรียมเอาไว้เนาะในถังเนี่ยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ อันนี้เป็น น้ำใบสะเดากับมะนาวนะ นี่พี่สิริก็จะใช้ไอ้ใบสาบเสือเนี่ยขยำไปในน้ำเลย เพื่อที่จะไปกำจัดเพลี้ยนั้นเพื่อนนี่ เพลี้ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนดู เพลี้ยที่อยู่กับ ผักกาดนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นพันธุ์ผักกาดที่พี่สิริเพาะปลูกเอาไว้นะ ที่ในสวนนี่เป็นเพลี้ยแบบนี้น่ากลัวนะเพื่อนเนาะ น่ากลัวมาก เนี่ย ก็ได้กิน พืชผักเรา พอเพลี้ยเกาะนะเพลี้ยเกาะไปแย่งน้ำเลี้ยงทำให้ต้นผักกลายเป็นต้นแดงๆก้านแดงๆแบบนี้นะเพื่อนเนี่ย เห็นไหมคะมันจะเป็นสีแดงๆอันนี้คือแคะแกนแล้วนะจากที่ โดนเพลี้ยนะเนี่ย โดนเพลี้ยกินนะฮะโดนเพลี้ยกิน ก็ เราก็ต้องทำการกำจัดเพลี้ยวันนี้นะคะ เพื่อ พี่สิริจะได้ผักมากเลยเพื่อน ผักกำลังโตนะเนี่ยกำลังโต ก็โดนเพลี้ยหมดเลย เนี่ยพี่สิริคือ วันสองสามวันเนี้ยคือไม่ได้ เข้าสวนแบบว่า มันมีหลายอย่างที่ต้องทำเนาะแล้วคราวนี้ก็ ฝั่งที่เป็นสวนผักตรงนี้พี่สิริก็ รดน้ำนะคะรดน้ำแต่ว่า เพียงแค่เราชั่วข้ามวันนะ เราไม่ได้ มาสังเกตอาการเยอะเนาะเพื่อนรดน้ำเสร็จเนาะรดน้ำเสร็จเราก็ ไปทำอย่างอื่นปรากฏว่า เช้านี้มาลงดูอีกที โอ้โหหมดแล้วเพื่อนกินต้นแค่แกนหมดเลยนะคะ ก็อันนี้คือผลเสียของ เราเกษตรอินทรีย์นั้นเพื่อนเราก็จะเจอศัตรูพืชแบบนี้นะคะเจอทุกวันเพราะฉะนั้นการ การทำงานของชาวเกษตรอินทรีย์คือต้องมีการสังเกต ตลอดเวลาว่าพืชพันธุ์ผักของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะเป็นอะไร เป็นเพลี้ยไหมหรือว่ามีหนอนชอนใบไหมนะคะต้องหมั่น ต้องขยันหมั่นดูนะเพื่อนขยันหมั่นดู นี่พี่สิจะขยำลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวก็ ทำการ ลดลาดเลยนะคะลดลาดลงไป ก็มีกลิ่นฉุนนะเพื่อน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้านำไปหมักเลยยิ่งดีนะเพื่อนแต่คราวนี้วันนี้ พี่สิริก็ไม่ได้หมักนะ จะใช้ขยำอย่างนี้เลยเพราะว่ายังไอ้ต้นใบสาบเสือเนี่ย ตอนช่วงหน้าฝนนะพี่สิริก็นำมาทำแบบนี้แหละมา ใส่ไว้ในโคนต้นไม้นะที่เป็นต้นไม้เป็นไม้ผลนะคะมะม่วงกล้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ไม่มีหนอนนะไม่มีหนอนชอนใบนะเพลี้ยก็ไม่กินใบแต่คราวนี้ช่วงฤดูหน้าหนาวพี่สิริเอา ผักที่กินใบนะเอานำมาปลูกใช่ไหมคะ นำมาปลูกแต่ว่า ก็ ไม่ได้ใช้ใบสาบเสือเนี่ย ผสมลงดินนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ดินเนี่ยอาจจะมีส่วนที่นำพา เพี้ยเนาะเพราะว่าอาจจะมีไข่ นะหรือจะมีผีเสื้ออันนี้แล้วแต่มากับอากาศอันนี้ได้หมดอะนะได้หมดนะเพี้ย ก็ต้องมานั่ง สังเกตดูแล้วก็ ต้องมาดูทุกวันอะดูทุกวันว่าเพี้ยมายังไงนะ แต่เราก็มีวิธีแก้ไขนะคะ นี่แล้วก็พี่สิก็จะใช้นี่นะคะ น้ำหมักสับปะรดนะเนี่ย ใช้น้ำหมักสับปะรด นะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ น้ำซาวข้าวด้วยนะคะ1ถังเอาแบบเข้มข้นเลยเพื่อน อันนี้พี่สีก็จะลดราด ลงไปในแปลงผักเลยนะคะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ส่วนมากแล้วถ้าดินที่โดนน้ำหมักเนาะ ดินโดนน้ำหมักโดนน้ำผักขมเนี่ยนะเพลี้ยแมลง ที่อยู่ใต้ดินอยู่ตามใบ ก็จะ หายไปเนาะจะหนีไป พี่สิริก็จะไปลด กลิ่นฉุนมาก เอาไปลดเลยนะคะพี่สิริจะลดลงไปเลย ไปกันค่ะเพื่อนๆไปดูแปลงผักพี่สิริ นี่นะเพื่อนที่ถอนออกไป พื้นดินเนี่ย ที่มี มันก็จะมีไข่อยู่นะเพื่อนเนาะก็ลดลาดลงไป เนี่ยลดลาดลงไป นะ ลดลาดลงไปเพื่อให้มีกลิ่นฉุน นะ พอมีกลิ่นฉุนแล้วเนี่ยมอนแมลงเนี่ย เพลี้ยเนี่ยมันก็จะ หายไปนะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะว่า จาก ที่เรารดราดน้ำหมัก นะน้ำหมักผักขมนะคะแล้วก็ รดราด ตัวน้ำหมักสับปะรดนะคะลงไปเดี๋ยวเราจะมาดู นะกันว่าพรุ่งนี้นะคะ แมลงเพลี้ยยังอยู่ไหมนะคะถ้ายังอยู่ เราก็ ต้องใช้วิธีการ ฉีดพ่นนะคะเราจะฉีดพ่น นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันมาอัปเดตกันนะคะว่าพืชผักที่ยังเหลืออยู่เนี่ยจะรอดไหมนะเพื่อนเนาะ เห็นไหมคะ นี่คือเพลี้ยที่เรา ชาวเกษตรอินทรีย์จะต้องพบเจอนะเพื่อนจะต้องพบเจอ แทบจะทุกสวนนะเพื่อนแทบจะทุกสวนนะที่จะต้องพบเจอ เพลี้ยนะ โดยเฉพาะช่วง หน้าหนาวนะคะช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นอะไรที่เยอะมากนะเพื่อนเพลี้ยเนี่ยนะคะ จะเยอะ ก็จะใช้วิธีการลดราดแบบนี้แหละนะเพื่อนเพราะว่า มันอยู่ในดินด้วยนะเพื่อนนะ มันอยู่ในดินด้วย ดินเนี่ยมันจะมีไข่ นะมีไข่ของตัวศัตรูพืชที่อยู่ในดินนะคะก็จะฝังตัวอยู่ในดินจากนั้นแล้วก็อาจจะขึ้นมาไข่ไว้ตามต้นพืชของเรานะคะ แล้วก็ พอเกิดเป็นตัวเขาก็จะคลานขึ้นมา วางไข่บนใบผักใบพืชของเราอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะเพื่อนๆ เนี่ย ขึ้นมาเต็ม เนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่อยู่ในตรงนี้เลย ไม่เห็นเนาะ มันย้อนแสง ขยายให้เพื่อนดู จะมืด นี่นะคะเพื่อน เนี่ย เพลี้ยอยู่ตรงนี้ นะคะ เนี่ย เพราะนั้นนะก็ต้อง เดี๋ยวจะต้องมาดูว่า เราจะกำจัดได้ไหมเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้ก็เยอะมากโอ้โห เพื่อนดู นี่ถอนออกมาให้ดูเลยเห็นไหมคะ อันนี้ต้นมันแดงแล้ว เอาออกเนี่ยเพื่อน นะ เยอะมากเลย ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนนะ พี่สิริก็ พามาอัปเดต พืชผักที่พี่สิริปลูกเอาไว้เนาะมันก็มี ศัตรูพืชที่มารบกวนเรานะคะ ไม่เป็นไร ก็ เรา ต้องปลูก ไปป่าไปนะ พอเยอะมากไปเราก็เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่ นะ นี่เพื่อนนะ เพลี้ยเพลี้ยเพลี้ย นี่เยอะมาก เต็มเลย ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เราเจอกันเท่านี้นะคะเดี๋ยวพี่สิริก็ จะมาดูว่า เพียที่พี่สิริได้กำจัดวันนี้นะคะ จะ หมดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเดี๋ยวพี่สิริก็จะพามาอัปเดตดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ สู้กันต่อไป